สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะเข้าสู่ช่อง nummafhak ช่องที่จะนำเรื่องดีๆมีสาระทุกเรื่องราวมาฝากกันค่ะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดด้วยนะคะสำหรับเรื่องที่จะนำมาฝากกันในวันนี้นั้นนะคะยังคงเป็นเรื่องของคุณเขมซึ่งเป็นนามสมมุตินะคะเธอได้เล่าเอาไว้แล้วก็ดิฉันเองก็นำมาเล่ากันต่อนำมาฝากกันต่อค่ะมีชื่อเรื่องว่าหลวงพ่อวัดปากน้ำก่อนที่จะไปติดตามรับชมกันนั้นนะคะบอกย้ำนะคะว่าเรื่องนี้นั้นกรุณาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะเขมยังคงจดจำได้ดีวันนั้นฝนตกพรำๆตั้งแต่เช้าลูกค้าของร้านเขมหายไปเกือบหมดลูกน้องก็นั่งง่วงเขมเองก็รู้สึกห่อเหี่ยวใจตกค่ำค่ะสักประมาณ 3 ทุ่มแน่ใจว่าป่านนี้คงไม่มีลูกค้าแล้วตัดใจเคลียร์บัญชีกลับบ้านดีกว่าขณะที่กำลังนั่งก้มๆเงยๆอยู่ที่เคาน์เตอร์มีเสียงผู้ชายทักขึ้นว่าพี่ผมนึกว่าจะมาไม่ทันเสียอีกขายดีนะเสียงคุณวิชัยเจ้าของโรงงานประกอบเครื่องครัวนั่นเองคงจะดีหรอกถ้าฝนไม่ตกทำไมมาจนค่ำป่านนี้มาก็ดีแล้วช่วยเข้าไปดูที่ครัวหน่อยสิเห็นลูกน้องบอกว่าพัดลมฮูดเสียงมันดังมากๆครับครับแต่พี่อย่าเพิ่งกลับนะครับผมอยากพูดด้วยแล้วคุณวิชัยก็เดินเข้าไปในครัวเมื่อเขมเก็บของเรียบร้อยมานั่งรออยู่ที่โต๊ะกลางร้านสักครู่เขาก็เดินออกมาบอกว่าพรุ่งนี้จะให้ลูกน้องมาจัดการให้แต่เช้าแล้วเขาก็นั่งลงที่โต๊ะระหว่างทางเดินที่นั่งอยู่ตรงกันข้ามกับเขมเธอมีอะไรจะคุยหรือเขมถามครับผมว่าพี่ต้องบอกผมได้ผมมีพระให้พี่ดูว่าแล้วค่ะเขาก็ถอดสร้อยออกจากคอที่มีพระห้อยอยู่เขมก้มลงไหว้แล้วเอื้อมมือไปรับยังไม่ทันจะเงยหน้าเขมเห็นเท้าคู่หนึ่งผิวสีดำแดงนวลสะอาดไม่มีรองเท้าเหลือบมองสูงขึ้นไปอีกเรื่อยๆเห็นผ้าสีเหลืองแขนข้างหนึ่งอุ้มบาตรอีกข้างหนึ่งเปิดฝาบาตรถือดอกสร้อยทองเป็นกำมีธูปเทียนรวมอยู่ด้วยในบาตรมีข้าวสวยปลาสลิดทอดลอดช่องข้าวเหนียวหน้ากุ้งหมากพลูมองสูงขึ้นไปอีกเขมตกตะลึงเมื่อเห็นหน้าท่านอุ้ยหลวงพ่อสดวัดปากน้ำเขมอุทานด้วยความตื่นเต้นยังไม่ทันดูพระเลยรู้แล้วหรือก็ใช่น่าสิคุณวิชัยเขาก็ทักขณะที่เขมเองยังรู้สึกตื่นเต้นปิติจนน้ำตารินพูดอะไรไม่ออกรู้สึกตื้นตันใจคุณวิชัยพูดว่าคนเขาลือกันว่ารุ่นนี้ดังพี่ว่าจริงไหมผมเพิ่งบูชามาเขมได้แต่พยักหน้าคุณวิชัยย้ำคุณวิชัยยังพูดต่อไปอีกว่า เมียผมด่าหน้าดูเลยว่าเสียเงินเห็นคนให้เช่าบอกว่าเป็นรุ่นซีพี่ช่วยดูให้ผมหน่อยว่าเป็นรุ่นซีหรือเปล่าเข็มดูอะไรไม่เป็นหรอกไม่ว่าพระเครื่องพระบูชาหรือพระพิมพ์หรือพระผงเข็มต่อไปตามความเป็นจริงอ้าวแล้วพี่รู้ได้ไงว่าเป็นหลวงพ่อวัดปากน้ำเข็มก็อ้ำอึ้งตอบคุณวิชัยไม่ถูกไม่เห็นจะเกี่ยวกันเลยอีกอย่างเข็มไม่ชอบที่เอาพระมาตีราคาค่างวดเข็มตอบไปตามความรู้สึกก็เห็นไหว้พระปฏิบัติอยู่นึกว่าจะรู้เข็มก็ไม่มีปัญญาไม่มีเงินที่จะสะสมแล้วองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าคุณวิชัยก็สงสัยถามต่อศักดิ์สิทธิ์มากถามอย่างนี้เข็มพอบอกได้เมื่อคุณวิชัยได้คำตอบแล้วก็ลากลับไปด้วยความปลาบปลื้มอิ่มเอมใจและในคืนนั้นเองเมื่อเข็มกลับถึงบ้านอาบน้ำเรียบร้อยแล้วก็เข้าห้องพระตามปกติกราบพระแล้วก็นั่งภาวนาถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อปากน้ำลูกขอกราบขอบพระคุณในเมตตาที่มาโปรดให้เห็นองค์แต่พรุ่งนี้ลูกคงใส่บาตรของตามที่เห็นในบาตรของหลวงพ่อได้ไม่ทันลูกขอผลัดเป็นวันต่อไปขอได้โปรดงดโทษให้ลูกด้วยวันรุ่งขึ้นค่ะก่อนจะออกจากบ้านไปที่ร้านตั้งใจว่าจะแวะสั่งงานแล้วค่อยไปหาของเตรียมใส่บาตรถวายหลวงพ่อยังไม่ทันจะออกจากบ้านเสียงกริ่งโทรศัพท์ดังขึ้นป้าเหรอคะเจี๊ยบค่ะค่ะป้าเองหนูมีอะไรหรือคะเข็มก็ตอบไปน้าแมวอันนี้นามสมมุตินะคะไปผ่าตัดมดลูกที่โรงพยาบาลตายจริงเมื่อไรไม่เห็นบอกกันเลยเข็มก็ถามคนปลายสายนะคะคนปลายสายก็ตอบมาหนูก็เพิ่งรู้ไปตั้งหลายวันแล้วอีกสักวันสองวันคงจะกลับบ้านได้แล้วโรงพยาบาลอะไรห้องอะไรคนตอบเขาก็ตอบมานะคะว่าโรงพยาบาลพญาไท2ห้องอะไรนั้นก็จำไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าไปถามให้ขอบใจหนูมากนะจ๊ะอันนี้คือคุณเข็มเขาตอบปลายสายไปแล้วคนโทรศัพท์เขาก็วางสายไปนะคะแผนที่วางไว้เห็นคงจะต้องเปลี่ยนนะคะเข็มจะแวะที่ร้านแป๊บเดียวก่อนที่จะรีบขับรถเก๋งคู่ชีพไปโรงพยาบาลตลอดทางรถติดมากเมื่อถึงและก็ได้เบอร์ห้องแล้วแต่ท้องมันหิวจึงตัดสินใจโผล่เข้าไปบอกคนไข้แล้วค่อยไปกินที่โรงอาหารดีกว่าเมื่อเข็มเปิดประตูห้องคนไข้ค้างไว้แล้วโผล่หน้าเข้าไปแมวแมวพี่ไปกินข้าวก่อนอีกประเดี๋ยวมานะจ๊ะกำลังจะหมุนตัวกลับมีเสียงผู้ชายห้าวห้าวเอ่ยขึ้นมาว่าไม่ต้องไปที่นี่มีของกินเยอะแยะมามามากินมีเสียงสนับสนุนดังโขลมไปหมดเข็มจึงเดินเข้าไปในห้องโอ้โห งานสังสรรค์หรือนี่เพราะเห็นคนอยู่ในห้องเนี่ยเต็มไปหมดส่วนใหญ่แมวนอนยิ้มหน้าบานอยู่บนเตียงข้างๆมีสาวๆยืนยืนนั่งนั่งและเอกเขนกอยู่หลายคนนั่นลูกสาวได้ยินเสียงผู้ชายหันไปเห็นพระภิกษุรูปหนึ่งรูปร่างสูงใหญ่ผิวขาวเคี้ยวหมากยับยับนั่งอยู่รูปเดียวที่โซฟาติดกับประตูทางเข้ามารู้ภายหลังท่านคือหลวงตาวิสูตรจำพรรษาอยู่ที่วัดโพอันนี้ก็คงต้องไปย้อนดูนะคะว่าปีไหนพศอะไรนะคะวัดโพก็คือวัดพระเชตุพนนั่นเองค่ะทันทีที่ท่านเห็นเข็มท่านก็ได้พูดขึ้นว่าของกินออกเยอะแยะอยู่ที่โต๊ะโน่นแน่เมื่อเช้าฉันรับบาตรแล้วก็เอาบาตรไปเก็บจะรีบมาเยี่ยมแม่นี่เขาฉันกำลังรอรถอยู่ยายซิมคนหนึ่งนั่งตุกตุกไม่รู้มาจากไหนเข้ามาดักหน้าบอกหลวงพ่อขออ้วใส่บาตรฉันก็บอกว่าเก็บบาตรไปแล้วไม่มีบาตรให้ใส่แกไม่ฟังเสียงจัดแจงเอาอาหารสารพัดมาเทลงในย่ามที่สะพายอยู่เลอะไปหมดแกโดนฉันเอ็ดแกบอกว่าวันนี้แกต้องใส่ให้ได้โน่นฉันเลยต้องเอาย่ามมาซักที่นี่นั่นไงตากอยู่เข็มมองตามที่มือท่านชี้เห็นย่ามกลับเอาด้านในออกแขวนอยู่ที่หน้าห้องน้ำที่โต๊ะที่ด้านปลายเท้าเตียงคนไข้มีของวางอยู่หลายอย่างใส่จานก็มีใส่ชามก็มีเข็มเดินไปดูแทบไม่เชื่อสายตาเข็มเห็นทุกอย่างที่อยู่ในบาตรของพระเดชพระคุณหลวงพ่อปากน้ำเมื่อคืนนี้เองแม้แต่หมากพลูธูปเทียนดอกสร้อยทองไม่มีอะไรผิดเพี้ยนไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นหรือขาดหายไปนี่มันอะไรกันเก็บไว้ในใจต่อไปไม่ไหวแล้วอยากจะร้องไห้เสียงดังออกมาเสียนี่หลวงตาวิสุทธิ์ได้บอกกับเข็มว่าโยมมีบุญมากนะหลวงพ่อวัดปากน้ำท่านมาโปรดเข็มถามว่าแล้วเข็มยังต้องใส่บาตรตามที่ตั้งใจอีกหรือเปล่าท่านบอกว่าตามใจใส่ได้ก็ดีแต่คิดว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดวัดปากน้ำท่านคงจะมาบอกหรือยืนยันอะไรบางอย่างให้โยมนั้นมั่นใจในสิ่งที่โยมได้รู้ได้เห็นมากกว่าเรื่องแบบนี้เขาบอกว่าอะไรนะรู้ได้เฉพาะตนบอกกล่าวใครบางครั้งบางทีบางคนเขาก็ไม่เชื่อนะคะก็เดี๋ยวเขาก็หาว่าเป็นบ้าเป็นอะไรไปนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังในการชม